ตำแหน่ง เราใช้พู่กันกว้างหน่อย เวลาถูมันก็จะเนียน ถูไปรอบนึงก่อนแล้วเราก็เพิ่มความเข้มเข้าไป ตรงไหนมันดำมากๆเราก็เพิ่มความเข้มเข้าไป ตรงไหนมันดำมากๆเราก็ซ้ำเข้าไป ซ้ำเข้าไป เอาไว้รอบนึงก่อน มองรวมๆ นี่คือขนสีดำนะฮะขนสีดำ พอเราถ่ายภาพขาวดำมาแล้วมันจะเป็นขนสีดำเนี่ยไล่ไปก่อนเลยตรงนี้ขนสีดำตรงนี้มืดนะฮะตรงนี้จะมืด ตรงไหนสว่างไว้เราก็เว้นไว้ ตรงไหนสว่างไว้เราก็ถูน้อยๆเว้นไว้ เนี่ยเราก็ถูไปเลย หน้าผากตรงนี้ยังมืดอยู่ มืดอยู่เราก็ใส่เข้าไป พู่กันจีนมันจะช่วยได้มันจะซอฟนะเวลามันบางเนี่ย เรามาใช้พื้นที่กว้างมันจะซอฟ ขนขาวเราก็เว้นไว้ฮะขนขาวๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปถูมันมากนะเว้นไว้เรื่อยๆพอ แสงตรงนี้มันจะขาวกว่าตรงนี้มันจะมืดกว่าตรงนี้เราก็สามารถถูๆได้สิพู่กันมันติดไม่เยอะเราก็ถูไว้สักรอบหนึ่งก่อน เพราะว่ามันเข้มมันก็จะออกเข้มหน่อยมันจะไม่ขาวมาก ตรงไหนมันขาวๆมากๆเนี่ยเราก็เว้นไว้ฮะอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันมีขาวขนเยอะเราก็เว้นไว้นิดหน่อย ไม่ต้องไปดำฮะไม่ต้องไปดำเรื่อยๆพอฮะ เรื่อยๆถูเลยมาเลย ถูเลยมาตรงใบหูเนี่ยถูมาเลยถูเป็นเรื่อยๆไปเลยฮะ เดี๋ยวเราใช้ยางลบสะกิดเอา ขนขาวเนี่ยเราใช้ยางลบสะกิดเอา เนี่ยขนดำเนี่ยเราไล่ไปเลยฮะเราไล่ไปเลยฮะขน